There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดตู้กาชา ฉลองครบรอบ 7.5 ปีใน ID เลเวลตำนานเลเวล 30 นะครับผมก็ ID นี้นะครับผมก็ได้ดองมานานมากตั้งแต่เปิดเดือนกันยายนมานะครับ จนมี ตั๋วกาชา 7.5 ปี 110 ใบนะครับที่ผมยังไม่เปิดเนี่ยเพราะว่าผมได้เกือบหมด ผมได้เกือบครบหมดทุกตัวแล้วนะครับ ตัวที่ผมจะมาตามล่าในวันนี้ในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือซัลลี่ปืน shotgun ครับ เพราะว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ใน ID นี้นะครับ ผมได้บราวน์อัลตร้าแบ็กมูนวงราชดุริยางค์นะครับบอสเกมจระเข้ชั่วร้ายนะครับผม แล้วก็ได้เอ็ดเวิร์ดในคลังแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมยานอวกาศนะครับเอ็ดเวิร์ดยานอวกาศ ซึ่งมันเหลือที่ผมยังไม่ได้ก็คือตัวนี้นั่นแหละครับ ตัวซัลลี่หมวกแดงหรือว่าซัลลี่ปืน shotgun นี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับทั้งคลิปผมจะเปิด 11 รอบนะครับผมเอาให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับมา แล้วก็จะมาบอกด้วยนะว่า ตัวไหนใช้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวไหนแบบไม่ใช้ไม่ต้องใช้ครับ แบบว่าเอาไปย่อยเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้น โอเคครับ มารอบแรกนะครับซันลี่แมวกวักโชคลาภตัวนี้นะครับ ย่อยไปเลยก็อาจจะรีบเปิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเปิดยาวอ่ะนะครับผมง่ายๆ มูลพระเนจรนะครับตัวนี้เอาไว้เก็บ buff stage event เอาไว้เก็บตอนเล่นstage event ธาตุไม้ก็ได้ครับ มือใหม่ก็ใช้ได้นะครับผมบราวน์นักตามโมจิอันนี้ผมย่อยนะครับ เป็นผมผมจะย่อยนะ เจสสิก้าปุโรหิตชั้นสูงนะครับ ตัวนี้ย่อยแน่นอนนะผม เทพซุดบราวน์ตัวนี้ combo ตัดแร่ได้ครับ แต่ว่าตัวนี้มันตัวเก่าแล้วนะครับ จะเก็บไว้ก็ได้หรือว่าจะย่อยก็ได้ครับผม แต่ผมแนะนำให้เก็บไว้นะ มูนมายากลตัดตัวตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่เป็น หลายคนเกลียดนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเกลือในกาชานะครับผม โอเคครับ รอบแรกผ่านไปนะครับผมเหลืออยู่ 100 ใบ เปิดเลยนะครับ ไม่ต้องรีรอใดทั้งสิ้นนะครับ มันยาวนะครับผมเปิดยาวแน่ๆทั้งคลิปนะครับ ก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าผมจะได้ซันลี่หมวกแดงหรือว่าซันลี่เปิดกันหรือเปล่านะ ปึ๊บมูนซานเชนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเก็บไว้ก็ได้นะครับ เป็น damage ธาตุไฟที่ดีเลยนะครับ โคนี่คนบิดและโป่งมือฉมังนะครับตัวนี้ก็เก็บไว้นะ มือใหม่ใช้ได้เป็นตัวแทงได้นะครับ ค้อนเราทางกระเป๋านะสลับตัวนี้นะครับผมเกียร์มูนซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้เก็บไว้ก็ได้ครับ เอาไว้เก็บสะสม P100 แล้วก็เป็นตัวกันบินได้นะครับ ในร่าง hyper นะ ไดโนเสาร์โคนี่ตัวนี้จะเก็บก็ได้หรือว่าจะไม่เก็บก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นความสามารถ hyper นะเผื่อมีคนเผื่อตำนานนำมาใช้นะครับบราวนี่นักสำรวจตัวนี้ย่อยแน่นอนครับนะครับผมนักดำน้ำบราวตัวนี้นะครับย่อยนะครับ <laughs> โอ้โหตัวที่ใช้ได้ก็มีแค่ประมาณ3ตัวนะครับผม3ตัว โอเค จะไม่มาเลยเหรอลูกซันลี่หมวกแดงนะครับผมตามล่ามันมาแบบหลาย ID เลยนะมันคือแบบ ID หลาย ID ผมอะไม่รู้ว่าแบบน่าจะประมาณ5 ID หรือเปล่านะครับที่ผมยังไม่ได้ซันลี่หมวกแดงแต่ว่าผมได้มาแล้วประมาณ2 ID เหลืออีกประมาณ2 ถึง 3 ID ครับที่ผมยังอยากได้นะครับตัวนี้ย่อยนะครับตัวนี้ก็ย่อยนะครับ ซีครับเบิร์ดตัวนี้ก็ย่อยนะครับแต่ว่ามันก็ดีอยู่นะ damage นะครับแต่มันก็ไม่ดีหรอกนะครับนักสู้ศิลปะตัวนี้ย่อยนะครับผมไม่ใช่บราวไฟนะ โคนี่ดังโกะตอนนี้ buff อมตะได้ครับจะเก็บไว้ก็ได้นะสำหรับมือใหม่นะครับ โอเคหมูนรกผู้กล้าตัวนี้เก็บไว้ก็ได้นะครับผมเฮ้ยไม่ออกมาเลยแฮะ ซันลี่หมวกแดงอยู่ไหนลูกคือผมตามล่าซันลี่หมวกแดงเลยนะครับผมโดยเฉพาะคือผมตามล่ามันแบบหลาย ID มากนะครับ ถ้ามันจะได้ใน ID นี้ด้วยจะดีมากๆเพราะว่าผมอาจจะปั้น max ก็ได้เป็น hyper max เอามาแทนรีไวเพื่อมาเป็น damage ช่วยไทกะนะครับผม damage ธาตุไม้ตัวนี้นะครับผมเก็บไว้ก็ได้นะครับผมใช้ก็ดีนะครับ มูนเชคสเปียร์ตัวนี้ย่อยนะครับผมย่อยย่อยย่อยนะครับโททีตัวนี้ก็ย่อยนะครับผมตัวนี้ผมได้บ่อยมาก ฮิเมะตัวนี้เก็บเอาไว้ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวอมตะมือใหม่ใช้ดีมากๆครับ ทีเร็กซันลี่ตัวนี้ย่อยแน่นอนครับผมเปิดได้บ่อยมากเลยตัวนี้นะครับผม ซอรัสบาวถึงแม้ว่า skill มันแบบ skill มันจะดีแต่ว่าพอเล่นจริงเนี่ยไม่ค่อยเอาเรื่องเลยนะครับผมไม่เอาเรื่องเลยนะครับไม่ดีมากนะครับก็แนะนำให้ย่อยนะครับหรือว่าจะเก็บไว้ก็ได้นะตัวที่ใช้ได้ก็มีแค่2ตัวนะสำหรับรอบนี้นะครับ ผ่านไปแล้ว4รอบนะครับยังไม่ได้ซันลี่หมวกแดงนะครับผม โอ้ my god มันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยมาต่อเลยครับผม โอเคผมจะลองกดข้ามดูนะไม่ค่อยได้กดข้ามโอ้โหมูนเชคสเปียร์ตัวเก่าตัวเดิมย่อยแน่นอนครับผม บ๊อบแชมเปี้ยนตัวนี้นะครับย่อยนะครับผมจะเก็บไว้รออะไรล่ะ ราชาแห่งแก๊งบราวน์ตัวนี้นะครับมือใหม่ใช้ได้นะครับผมเป็น damage ธาตุไม้ที่โอเคเลยนะครับแต่ว่าพอดีสูงไปเนี่ยมันก็ใช้ไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันเคลื่อนที่ช้าตีช้าแล้วก็ skill ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบราวเคสเฉลิมฉลองก็ไม่ก็3อันนี้คือครบรอบ7.5 ปีนะไม่ใช่3ปีนะ <laughs> บราวเจ้ามาผิดยุคแล้วเว้ย ฮันต้นหนตัวนี้ผมได้อีกแล้วนะครับก็เก็บไว้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะฮันโอ้โห3ตัว ก็ใช้ธนูโล่เข็มขัดลด skill นะสำหรับตัวนี้นะครับ เรียบร้อยโอ้โหได้ double ฮันว่ะคุณผู้ชม ได้ double ฮันนะเนี่ยโอ้โห มา ยาวๆครับผมคลิปนี้ยาวๆนะครับ ก็มาเช็ค rate drop ด้วยนะว่ามันจะได้ตัวดีๆหรือเปล่าคือผมไปเห็นคลิปพิธีเคเรนเจอร์ได้มูลดุริยางได้บอสจระเข้ซันลี่หมวกแดงอ่ะนะครับคลิปล่าสุดนะครับคลิปวันเสาร์เนี่ยนะครับผมแต่ทำไมผมไม่ได้วะซันลี่ยกหินตัวนี้ผมรู้สึกว่าจะมีแล้วนะครับ ย่อยอันนี้ตัวย่อยบ๊อบย่อยแน่นอนครับแต่ว่าซันลี่ยกหินเนี่ยเก็บไว้นะเอาเล่น stage หลักระดับยากนะครับโอ้โหบนเยอะนักเอากรรมการแจกใบแดงแดนไปกินไป <laughs> โอ้โดนใบแดงแล้วคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็ย่อยก็ได้เก็บก็ดีนะครับสตีฟเครื่องชงกาแฟยักษ์ตัวนี้นะครับมันก็ใช้ได้แหละนะครับแต่ผมแนะนำให้เก็บไว้ไม่ต้องใช้หรอกนะครับจะย่อยก็ได้นะมันใช้มันได้แร่เยอะ <laughs> โคนี่รสแชมเปญตัวนี้นะครับมือใหม่ก็ใช้ได้นะครับผม เรียบร้อยว่ะคุณผู้ชม ผ่านไปทั้งหมด6รอบแซลลี่หมวกแดงก็ยังไม่มานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คงต้องเก็บไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่าทั้งเดือนก็ยังมีแจกเยอะนะครับผมยังแจกอีกเยอะนะครับ อ่ะพี่เผลอโอ้โหคาวบอยเจสสิก้า โอ้ my god ตอนนี้นะครับย่อยนะราวมัธยมต้นตอนนี้นะครับย่อยนะครับ มือใหม่ใช้ไม่ค่อยได้แดเนียลตัวเกลือประจำกาชานะครับย่อยแน่นอน หมูอัศวินชั้นสูงตัวนี้นะครับย่อยนะแต่ก่อนก็ดีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันตัวเก่าแล้วเนาะมันก็ใช้ไม่ค่อยดีฟิชูตัวนี้เป็นตัว damage เป็นตัว buff สตัน damage ใน guild raid ได้ครับเก็บไว้นะครับ โคนี่วันฤดูร้อนตัวนี้ก็ได้บ่อยมากย่อยแน่นอน <laughs> โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ยหรือว่ามันเขินกล้องมีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเลื่อนคอมเมนต์บอกว่าเลื่อนไปแบบ ขวาสุดกับซ้ายสุดเนี่ยมันจะได้ตัวดีๆนะครับผมเดี๋ยวลองดูซิ ก็ใส่ก็ตามคอมเมนต์คนดูเลยครับเอาตามใจคนดูนะครับ สูตรไหนที่ใช้ได้ก็จะใช้นะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยนะว่าอยากให้ผมใช้สูตรอะไรนะครับในการเปิดกาชาเดี๋ยวผมก็จะเอามาเปิดนะ พิโก้ตัวนี้ย่อยนะครับซันลี่มาลาคาร์ดเก็บไว้นะครับซ้ายใช้เกียร์ธนูโล่เข็มขัดโล skill นะครับผม บาร์บีคิวอุ้ยตัวนี้โอเคเลยนะครับเป็นร่างอันต้ามือใหม่ก็ใช้ได้มือเก่าก็ใช้ดีนะครับผมก็ต้องมีเกียร์ดีๆใส่ให้มันหน่อยเนาะใส่ค้อนรองเท้ากระเป๋าก็ได้สำหรับมือใหม่นะครับผมตัวนี้เก็บไว้โอ้โหตัวนี้ย่อยแน่นอนครับผมไทเกอร์นักชิมอันนี้ก็ย่อยนะครับโคนี่คนบิดลูกโป่งมือฉมังตัวนี้เก็บไว้นะครับผม โอเค โอ้ my god มาลองเลื่อนไปที่ซันลี่ดิลเลอร์นางฟ้าดูนะครับ นางฟ้าซะเปล่าเอาซันลี่หมวกแดงให้หน่อยสินะครับผมจะว่าไปน่าจะมีแบบ collab กับหนูน้อยหมวกแดงนะเอานิทานมา collab กับ LINE Rangers นะครับผมแล้วก็ ปั้นเป็นซีรีส์แบบปั้นเป็นแบบหนูน้อยหมวกแดงจริงๆอ่ะ skill อะไรแบบเนี้ยโหน่าจะน่ารักมากเลยนะอันนี้คือย่อยแน่นอนครับมูลเล่าปี่สเวียนเต๋อใช่ไหมผมอ่านถูกหรือเปล่าสเวียนเต๋อสเวียนเต๋อ <laughs> อันนี้ย่อยนะครับซีครับเอ็ดเวิร์ดตัวนี้ก็ย่อยโอ้โหไม้เอามาทำไมเนี่ยตอนนี้ โอแดเนียลโอ้โหอันนี้คือรวมเอ้ยซันลี่ดูแล้วเอ้าแล้วทำไมมันได้ตัวของมันเองวะเนี่ย โอเคครับตัวที่ใช้ได้ก็มีแค่ตัวเดียวนะครับผม ลองเริ่มไปที่บราวไฟดูนะครับผมรอบนี้ กดพีเผลอโอ้โหหันต้นหนโอ้ ตัวนี้ผมได้เยอะมากย่อยนะตัวนี้ย่อยนะครับมูลเชคสเปียร์นะครับโคนี่เรือยูนิคอร์นเนี่ยก็ย่อยนะครับบราวนี่นักผจญภัยย่อยครับ โอ้โหตัวนี้ย่อยครับโทนี่ก็ย่อยโอ้โห rate drop rate drop ทำไมมันออกยากขนาดนี้วะเนี่ยโอเคครับคุณผู้ชมรอบสุดท้ายนะเอามาไว้ที่สลิมหมวกแดงสลิมปุชกันนี่แหละนะครับถ้ามันจะมาก็มานะ โอเครอบสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ก็เปิดมายาวนานมากนะครับผมคุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะว่า rate drop มันเอ้ยดาวินชี rate drop มันเกลือนะครับโอ้โหดาวินชีก็ผมได้แล้วผมมีแล้วนะครับ แต่ก็เอามานะครับผมเอามาใช้คนนี้เราแชมเปญนะครับมือใหม่ใช้ได้ก็อย่างที่บอกไปเก็บไว้นะครับ บ๊อบแชมเปี้ยนตัวนี้ย่อยแน่นอนครับผมซัลลี่หมวกแดงขอตัวเล็กๆเล็กๆนะครับผมโอ้โหมูลผู้มีเขาตัวนี้ย่อยแน่นอน ซัลลี่หมวกแดงโอ้โหเจสสิก้าซัลลี่ปัจจุกันโอ้โหนี่เดอะปฐมโอเคตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ใช้ได้ใช้ดีนะครับผมโอเคดีอยู่ตัวที่ใช้ได้ก็มีอยู่3ตัวนะครับก็คือซัลลี่ดาวินชีนะครับผมโคนี่โรแชมเปญแล้วก็ โคนี่เด็กประถมนะครับ หมดไปแล้วครับผม11รอบก็อย่างที่เห็นครับผมได้ประมาณนี้เลยนะก็ตัวที่ใช้ได้ก็มีเยอะนะครับผมตัวที่ใช้ไม่ได้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้โหผมเปิดมายาวนานมากเลยคุณผู้ชม โอ้ตัวที่ใช้ได้ก็มีตัวที่ใช้ไม่ได้ก็มีครับผม ก็ <laughs> อย่างที่บอกไปแหละครับมันก็ นะครับก็เปิดได้ทั้งเดือนแหละครับผมมีอันกบอันตราอยู่10ตัวนะ10ตัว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 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมจะเอาไปปั้นโคนี่ รถถังหรือว่าโคนี่เด็กประถมมัธยมต้นเนี่ยก็อีกขาดอีก4ตัวไม่รู้ว่าจะปั้นหรือเปล่านะเพราะว่าผมเก็บกบไว้ดีกว่าผมว่าผมเก็บกบไว้รอปั้นดีกว่า รอปั้นตัวคาราโบดีๆนะครับ ไอ้นี้ก็เปิดได้รูเดียสนะครับถือว่าดวงดีมากๆผมมีตัวคาราโบแบบสเปซสปะมากสำหรับไอดีนี้นะครับเพราะว่ามันได้ขาดขาดเกินๆอ่ะได้ซากุระแต่ไม่ได้คาริสได้รูเดียสแต่ไม่ได้เอริสครับผม <laughs> ได้รีวายแต่ไม่ได้เอเลน ได้นักบทหญิงแต่ไม่ได้กอบลินสเลเยอร์นะครับคือมันขาดขาดเกินๆอ่ะนะ เสียดายมากครับโอเคเดี๋ยวเรามาเล่น PVP รอบแรกรอบสุดท้ายรอบหนึ่งรอบดีกว่านะสำหรับรอบนี้นะครับก็ไม่ได้ไต่คือ ID ผมไม่ค่อยได้ไต่เลยนะคุณผู้ชมคือผมเล่นมาเยอะคือผมแบบแค่เล่นเสด็จพิเศษแล้วก็เคลียร์ภารกิจประจำวันน่ะก็แทบกระอักเลือดแล้วครับไม่ค่อยมีเวลาแล้ว <laughs> คือมาถ้ามาเล่น PVP ก็ทวีคูณอีกครับคือผมใช้เวลาในการเล่น7 ID ทั้งหมดเนี่ย ประมาณนะคุณผู้ชมประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะคือผมเล่นทั้ง7 ID กว่าจะเสร็จนะครับ และที่เหลือก็ใช้เวลาว่างในการทำการบ้านนะครับดูอนิเมะไปมันไม่ค่อยได้พักนะครับตัดต่อคลิปด้วยนะครับผมอัดคลิปด้วยนะครับก็ <laughs> วนเวียนอยู่อย่างนี้เลยครับผมก็ถ้าไม่ผมไม่รู้นะว่า ไม่รู้ว่าร่างกายมันจะไหวถึงตอนไหนก็ผมก็พยายามแบ่งเวลาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับผม อย่างเช่นตอนคลิปที่ลงไป 4,000 รูบี้อ่ะผมก็นอนตอน ตีหนึ่งครึ่ง นะครับ ตีหนึ่งครึ่งอ่ะคือผมแบบปั่นกำลังจะปั่นเสร็จหลักแล้วผมก็เอาปล่อย auto ทิ้งไว้คูณ2ไว้ครับแล้วผมก็เผลอหลับนะครับ ผมคือแบบไอโฟนผมแบบเปิดไว้ทั้งวันอ่ะตอนนั้นนะครับผมจนเหลือประมาณ 30% อ่ะอย่างนี้ที่มันแบตไม่หมดนะครับผมเปิดค้างไว้ตอนนั้นน่ะ <laughs> ก็ผมก็คงต้องพักผ่อนเยอะๆแล้วเพราะว่าเสร็จภารกิจแล้วเก็บครบ 4,000 รูบี้แล้วนะครับผมก็ไอ้ทีนี้ก็คงต้อง เหมือนกันแหละก็คงต้องเก็บหยุดพักแล้วก็เก็บตั๋วกาชา 7.5 ปีแล้วก็ไว้สุ่มกาชาตามล่าซีรีส์หมวกแดงต่อหรือว่าซีรีส์ปุชกันต่อครับสำหรับไอดีนี้ก็เจมืดแม็กแล้วนะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม